โมเน่กับน้องคิก Infinity นาโดเฮ้ยเอาแล้ว เฮ้ย เอ้าเฮ้ยสีเขียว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 
งง
เสียหลักเสียหลัก
โมเน่งงตัวเอง
เสียหลักเสียหลักทอพัน
มีเสียหลักกันนิดหน่อยนะ นะผมตอนนี้สีเขียวเป็น Endurance นะหมุนหน้านะพระเอกก็เป็นสาย balance นั่นเองนะครับแต่เป็น balance ที่มีการ modify เปลี่ยนลวดลายกันมานิดหน่อยนะผม
จะได้ไม่ซ้ำกัน
มาดูกัน เอาแล้วนะครับดูเอาหน่อยเอา
ชนะแน่นอนเย้
เอา เฮ้ย
ไม่เป็นไรโมเน่มาครั้งแรกเก่งแล้วเก่งแล้ว
ไม่เป็นไรสัปดาห์หน้ามีอีกนะคะคนสวย
หนูตัวเล็กลูกของหนูตัวเล็ก
อ้าว
นะหม่อมราชวงศ์โมเน่
เ
อย่าเพิ่งถอดใจนะ
ผมได้ไปกี่คะแนนแล้ว
สัปดาห์หน้ามีอีก
ชนะหลายรอบแล้วหนูตัวเล็กลูก หนูอายุน้อย
คู่ต่อไปน้องนอส นอส กับน้องคิก
ถ้าเกิดผมแพ้ล่ะ
รอบสุดท้ายนะ
ถ้าเกิดผมแพ้
แพ้ก็อดไปไงก็คนนี้ก็ได้มาสู้กับพี่ไง
จริงๆมันต้องมีอันดับหนึ่งของรางวัล2ชิ้น
เขาให้มาชิ้นเดียวอ่ะบริษัทให้มาชิ้นเดียวอ่ะนะไม่เป็นไรนะฮะ
หน้าหนึ่งที่หนึ่งกับที่สองมาได้ของรางวัล
จ้ะโอเคจ้ะนะครับ
สู้ๆนะ
พระเอกกับพระรองนะครับผม Infinity นาโด เอาแล้วมาดูกันไฟกันใครจะชนะนะครับผมในรอบนี้นะฮะมาเลยเอาแล้วนะครับ ก็ไม่ชนกันสักทีนะ <laughs> เมื่อไหร่ชนกันทีล่ะโอเคเอาแล้วครับมาดูกันใครจะชนะนะครับตอนนี้ก็โจมตีก็กำลังเคลื่อนที่อยู่ตรงกลางนะผมเรียกว่าเป็นลูกข่างที่มีสายโจมตีมีการโจมตีค่อนข้างสูงมากๆเลยทีเดียวนะผมเอาแล้วนะครับใครจะชนะมาดูกัน
กำลังม้วนเป็นวงกลมเลยผม
โอเคนั่นแหละทำไมไม่ชนสักทีเรานะฮะ
จะเข้าแล้ว
เขาจะแข่งหมุนหน้ากันใช่ไหมอ๋อ เราจะในการหมุนหน้าใช่ไหมเอ้ยเอาแล้วนะมีแยบมีแยบเอ้ยเอ้ยแน่แน่แน่เอาแล้วเอ้ยพระเอกอ้าวพระเอก พระเอกพระเอกเป็นอะไรพระเอกเจอหมัดเมา
เป็นลมเป็นลมพระเอกเป็นลม
พระเอกเป็นลม พระเอกเหม็นผู้ร้ายเอาไม่ได้ แล้วเอาใครจะเป็นลม อ้าว
ของ
เดี๋ยว
เสมอกันเดียว
กันนะ
เสมอเอาใหม่
มองไม่มีกล้องเลยมองไม่ทัน
ใช่ไม่มีกล้องพี่ใช้สายตาพี่เองเสมอลูก
ออกนอกวงให้หมดยิงแล้วออกนอกวงโอเคป่ะ
มันอยู่ที่การเคลื่อนที่ของลูกข่างด้วย
ฉันงง
นะ
เอาใหม่เอาใหม่
ยิงให้แดงสุดเลย
คราวนี้ ให้มันชนกันนะไม่ใช่อยู่ตรงกลางนะ Infinity นะโด
เต็มเลย
เอาแล้ว
ก็ใส่เพราะผมอยู่ตรง
เอาละใคร
ที่จริงตัวนี้ไม่เคลื่อนที่
เอาก็อยู่ตรงกลางอยู่เหมือนเดิม เอาแล้วมาดูกันว่าใครจะชนะใครจะแพ้นะผมระหว่างพระเอกกับพระรองนะฮะ เออนั่นแหละถูกแล้วนั่นแหละเนอะนะครับผมเอาแล้วครับมีการเคลื่อนที่เข้าใกล้กันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับผมเอาแล้วครับใครจะแพ้ใครจะชนะไป
อีกรอบหนึ่งคง
นะไอ้ เอาแล้วเอาแล้วไปแล้วไปแล้วเอาพระเอกเป็นอะไรพระเอกเป็นผือแล้วแพ้มันแล้วนะ <laughs> เอาแล้วนะครับเอาแล้วเอาเฮ้ยพระเอกเป็นเพื่อนพระเอกเป็นเพื่อน
เธอมองเธอมอง
โอเค
เธออย่ามัวแต่พูด
เอาแล้วนะ
เธอมองมอง
โอเค
เฮ้ยชนะ
นาที
เฮ้ย
ชนะ
อย่าหยิบอย่าหยิบ
ชนะ
เอ้
ชนะ
ชนะ เสมอปะ
ชนะ
คนนี้ก็ชนะไป
อ่า
นะผมน้องๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมได้เจอกับ
วีคหน้ามีอีกนะครับผม
Boss แล้วใช่ไหมอ่ะ
มาเจอกับ Boss
เย้
Boss ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนกับพี่เอง
จะใช้ตัวอะไรอ่ะ
นะฮะ เดี๋ยวพี่หยิบตัวพี่ก่อน